แต่คือจีดู
<laughs>
คือไททันทีวีแม่เลยครับ
อีหยังคือไททันทีวีแมนแมนคุณครูเจ็บคอแล้วตอนนี้ไฟดับแม่นบ่มีใครเคยกินอะไรบ้าง
ตังตังบอก แต่คือจีดู
กินยุ่งบ่
ดูตังแต่คือจีดู
ปีคือกิน
ดูแบบ
อีหยังคือนู่
จี
เออบักหลาว่าบักหลาเคยกินหยังก่อ
ผมก็หาดู
ฮะ หยุด บักหลาเคยกินหยังก่อ
จีดูพูดเกินครับ
แมนกินงูบ่
แม่
แมนกินงูบ่
แม่อืมแต่ตักกันในบอกนั้นพวกเราเลย
อยากเปล่าบ่
หนูเคยกินว่าหูค่ะหนูเคยกินปูได้ด้วย
ครับ ส่งให้น้องหนึ่งสองมือตังตังสองมือ
เคยไปเล่นน้ำอยู่กลางถนนแต่คือจีดู
ครับตาเตอแล้วสองมือ
เออเคยกินปลาต้องโกค่ะ
คุณครูเคยกิน เขียดอีโม
เขียนที่โม่ยันดังตาใจเขียนที่โม่ยันดังเคยกินกบค่ะ